ผมขุดไม่ถึงสุดรากสักที
โอ้โหยังตึง
โอ้โห
หัวมันเยอะ
หัวมันเยอะ
โอ้ โห ว้าว โอ้โห มันใหญ่จัง โอ
โอ้โห
้ ใหญ่มากเลยครับ
มัน3 เดือน เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสมันหน้าแล้งปุ๋ยแพงไม่ได้ผลผลิตปลูกมันยังไงให้เห็นกำไรตั้งแต่3 เดือนแรกเดี๋ยวผมจะพาไปทำกันครับ นี่นะครับก็คือแปลงมัน3 เดือนของพี่กิตใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พี่กิตรู้ไหมครับว่าแปลงมัน3 เดือนของพี่กิตเนี่ยตอนที่ผมพี่กิตได้ถ่ายรีวิวไปให้ผมดูครับ
ครับ
รู้ไหมว่าเกษตรกรเขาไม่เชื่อว่า นี่คือแปลงมัน3 เดือนพี่กิตเนี่ย การันตีให้ผมได้ไหมนี่ว่าคือมัน3 เดือน
ได้ครับ
พี่กิตสังเกตจากตรงไหนครับผม
เนี่ยมัน3 เดือนต้นเขายังเขียวอยู่เลยครับแล้วใบ ยังไม่มีใบเหลืองครับเนี่ยเริ่มจะมีใบเหลือง
อ๋อ เริ่มจะมีใบเหลือง
ครับแต่ว่าส่วนใหญ่มันจะยังไม่เหลือง
ส่วนใหญ่จะยังไม่เหลือง
คือ มันยังอายุน้อยอยู่ครับใบยังไม่แก่
ใบยังไม่แก่
ใช่
อันนี้ฉีดไปกี่ครั้งแล้วครับ
อันนี้ฉีดไป4 ครั้งแล้วครับเรื่องวัชพืชไม่ต้องกลัวเลยครับมันคุม
คุมหมดเลย
วัช ใช่เราก็ประหยัดเรื่องการกำจัดวัชพืชไปแล้ว
แมลงอะไรงี้ครับมีมารบกวนไหม
น้อยมากเลยครับไม่มี
น้อยมากเลยใช่ไหมครับ
ปกติมันจะเป็นโรคระบาดนะครับแต่เนี่ยไม่ค่อยเป็นฉีดแล้วไม่ค่อยเป็นโรคครับ
ฉีดแล้วไม่ค่อยเป็นโรค
ใช่ครับถ้าเราไม่ได้ฉีด โดสเอ็กตานาโนเนี่ยมันจะลามติดกันทั้งแปลงเลยครับแต่นี่ไม่ค่อยเป็นครับเป็น มันก็ไม่ค่อยระบาด พืชเรามันแข็งแรงขึ้น
ไหนโกยให้ผมดูหน่อย ตัวนี้เลยนะ
ครับผม
เดี๋ยวผมช่วย แล้วดินพี่กิตทำไมมันปกติดินอย่างนี้มันก็น่าจะแข็งนะครับทำไมมัน
ใช่ครับฉีดแล้วดินมันนุ่มมันฟูยังไงผมก็แปลกใจแค่เริ่ม
โอ้โหพี่กิต มันยาวมาก
ใช่ครับ
โอ้เลยไม้บรรทัดเนี่ยไม่ใช่จะ40
โอ้ย
ถึง 50 เซนหรอครับเนี่ย
ครับ
มันยังโอ้โหพี่กิตมันยาวมากพี่กิตคิดว่าเนี่ยมัน3 เดือนนี้ได้ประมาณกี่โลครับเนี่ย
โอ้กอนนี้สัก3
นี่
โลแล้วมั้งครับ
3 โล
ครับ
โอ้โหมันที่รากยาวแบบนี้นะครับผลผลิตยังไงก็ต้องเพิ่มขึ้นแน่นอนและที่สำคัญนะครับ มันบ่งบอกได้ถึงความสมบูรณ์ของทางทั้งทางต้นและทางดินของมันเพราะว่าถ้ามันที่ไม่สมบูรณ์จริง หัวมันมันไม่ยาวขนาดนี้หรอกครับ
ผมก็อยากให้เกษตรกรลองเปิดใจดูครับเพราะผมใช้แล้วเนี่ยมันได้ผลจริงๆครับ ไม่ใช่ว่างามแค่ต้นนะครับดูหัวครับ มัน3 เดือนผมไม่คิดว่ามันจะใหญ่ได้ขนาดนี้ครับ สุดยอดจริงๆครับ
โกยมาขนาดนี้แล้วต้องก็อยากจะดูหัวมันจริงๆถอนได้ไหมครับ
โอ้ได้ครับ โอ้โห ว้ามันโอ้โห อันนี้ใหญ่จัง โอ
โอ้โห
้ ใหญ่มากเลยครับ
มัน3 เดือนไม่น่าเชื่อนะพี่กิต
ครับ
ว่ามันจะยาวขนาดนี้
ผมก็ไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนครับ3 เดือนไม่เคยได้อย่างนี้
โอ้โห 3 เดือนไม่เคยได้งี้
ครับ
เห็นอย่างนี้ได้กำไรไหมครับพี่
ได้กำไรตั้งแต่3 เดือนแรกแล้วครับ
ไหนครับคุณพี่
เนี่ยครับ
โอ้โหมันหักโชว์ชาวบ้านดูหน่อยครับ
โอ้โหมันจะไม่มีน้ำครับมันที่มีแป้งเยอะๆครับกดไม่ลงเลย
พี่กิตถ้าเขาบอกว่าลงคลิปนี้ไปอีกแล้วเขายังไม่เชื่อพี่กิตกล้าการันตีได้ไหมว่า นี่คือแปลงมันพี่กิตเองมันอยู่ที่ไหนครับผม
ได้ครับแปลงนี้อยู่อำเภอโชคชัยครับสังเกตง่ายๆคืออยู่หน้าหมอรามครับ
หน้ามอราม
ครับ
ไม่เชื่อมาถามพี่กิตได้เลย
ได้ให้ผมพามาดูที่แปลงได้เลยครับ
เปลี่ยนความคิด ชีวิตเปลี่ยนครับผม โดสเอ็กตร้านาโน